เดี๋ยววันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำอุด้งซุปมิโซะกินกันบอกเลยว่าทำง่ายอร่อยมากๆ วันนี้ครัวสนามจะใช้เป็นเซตอุด้งซุปมิโซะจากมิสเตอร์เคกิมจิซองสีเหลืองซองนี้เลยนะครับ ภายในซองจะมีนารูโตะสาหร่ายวากาเมะซอสมิโซะและเส้นอุด้งนะครับ ให้เราต้มเส้นอุด้งของเราให้สุกลอยขึ้นมาเลยนะครับ พอเส้นสุกลอยขึ้นมาแล้วให้เราตักเส้นของเราไปล้างน้ำสะอาด1น้ำนะครับ แล้วนำเส้นอุด้งใส่จานรอจัดเสิร์ฟได้เลยครับ แล้วเราไปทำขั้นตอนการทำน้ำซุปมิโซะกันต่อเลยครับ น้ำเปล่า 600 ml และตามด้วยซอสมิโซะนะครับใส่ลงไปหมดถุงเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ พอน้ำซุปเดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่นารูโตะกับสาหร่ายวากาเมะลงไปต้มให้สุกลอยขึ้นมาเลยครับ สาหร่ายวากาเมะกับนารูโตะสุกแล้วนะครับ จัดเสิร์ฟเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับอุด้งซุปมิโซะสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับเส้นมีความเหนียวนุ่มน้ำซุปมิโซะก็มีความอร่อยเข้มข้นนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับบอกเลยว่าทำง่ายมากๆเพียงแค่เพื่อนๆมีเซตอุด้งซุปมิโซะจากมิสเตอร์เคกิมจิซองนี้นะครับก็สามารถทำอุด้งซุปมิโซะแบบครัวสนามได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆสนใจเซตอุด้งซุปมิโซะซองนี้นะครับสามารถจิ้มได้เลยครับที่ตะกร้าเหลืองเดี๋ยวผมติดไว้ให้นะครับวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้